สวัสดีค่ะครูปาวสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาคุยในเรื่องของการเป็นหุ่น
ค่ะ
คือมีลูกค้าเยอะมาก ทักบอกว่าอาจารย์อยากสักคิ้วที่โรงเรียนของอาจารย์อะ
ค่ะ
ทรงคิ้วสวยมากเออ
ค่ะ
มีราคาไหนบ้าง มีตั้งแต่ฟรียันเสียเงิน
ถ้าฟรีก็คือเป็นหุ่นนอนแบบนี้เลยค่ะหุ่นให้นักเรียน
อ่าเป็นหุ่นให้นักเรียนทำนะคะครูปาวอธิบายให้ฟังนะ
ใช่ค่ะ
เป็นหุ่นให้นักเรียนทำแบบนี้ ทรงก็ไม่เคยพลาด ไม่เพี้ยนไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่เพี้ยนแน่นอนนะคะ
แต่มีเงินมัดจำหนึ่งพันบาทเพื่ออะไรคะครูปาว
หนึ่งพันบาทนะคะ เพื่อการันตีว่าคุณต้องมาตามนัด มาจริง
อืม
ๆ ไม่ใช่พอเรานัดปากเปล่าเคยมาแล้วค่ะ แล้วหุ่นก็ไม่มาตามที่เรานัด
อืม แล้วก็เสียคนไปเลย
แล้ว ก็เสียไปเลยนะคะ
เออนักเรียนก็ไม่มีหุ่นเรียนแค่นั้นเองเงินมัดจำคุณ
เนาะ พันเดียว เสร็จงานจบเคสมาเอามาให้ดูหลังลอกเสร็จสรรพคืนค่ะคืนเงินทุกบาท
มาเอาตังคืนมาเอาตังคืนไปเลย ทุกบาททุกสตางค์เรามีบิลด้วย
ใช่ค่ะมีบิลให้ด้วย
มีบันเบเสร็จ มีบิลเบเสร็จให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นหุ่น หนึ่งพัน บาท พองานลอกเสร็จแล้วเอามานักเรียนดู
อัดวิดีโอ
มาเอาตังคืนไปค่ะนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่จริงอาจารย์ไม่กล้าไลฟ์สดแล้วไม่กล้าอัดวิดีโอให้นะคะ
คืนทุกเคสค่ะ
มีคืนทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ อันนี้คือเป็นหุ่น
ค่ะ
อันนี้คือฟรี
ฟรีค่ะ
ต้องใช้คำว่าฟรีแต่แค่มัดจำ
มัดจำ
งานเสร็จเรียบร้อยเอางานมาให้นักเรียนดู จุดประสงค์ต้องการแค่เอางานมาให้นักเรียนดู
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเอง
ให้นักเรียนเห็น
เห็นว่างานเขาออกไปแล้วเป็นไงบ้างติดดีไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
สวยหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็คืนเงินคุณ
คืนทุกบาท
ง่ายไหม
ง่าย <chuckles>
ง่าย แค่นั้นเอง ต้องการให้แค่คุณมาชัวร์ เพราะว่าคนเรามันมีหลายรูปแบบเนาะ นานาจิตตังนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนทำก็สวยนะคะ
สวยค่ะ ทรงสวยมาก
แต่ การเป็นหุ่นหนึ่งออกสื่อได้
ค่ะ
หนึ่งออกสื่อได้ อ่า
มีเวลาทั้งวัน
แล้วมีเวลาทั้งวันให้เขามาหัดวาดเล่นอยู่นั่นน่ะ
เลือกเลือก
ห้ามรีบ
เลือกไม่ได้ เลือกคนไม่ได้
เลือกคนไม่ได้ ใช่ เลือกช่างก็ไม่ได้
ค่ะ
แล้วห้ามรีบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
หุ่นต้องมีเวลาให้เราทั้งวันเลยนะคะ เพราะคุณทำฟรี สีสีอะไรคะ
เรา
สีนาโนแท้อัลฟา
สีนาโนด้วย
สีนาโนแท้อัลฟา เราไม่ได้ใช้สีแบบว่า สีจีน สีแบบอะไรทำไม่ใช่นะ
ค่ะ
เราใช้สีนาโนแท้อัลฟาจากอเมริกานะคะ สักให้หุ่นไม่ว่าหุ่นหรือลูกค้าเราใช้สีนี้เลย
สีอย่างดีเลยค่ะ
นะคะสีอย่างดีเราเราไม่ใช้สีเคมีนะ บอกไว้ก่อน เครื่องก็เครื่องดิจิตอลอย่างดี
ใช่ค่ะ
เข็มก็เข็มอนามัยอย่างดีนะคะ
คุมทรงได้เป๊ะ
ได้เป๊ะ เพราะว่าครูยืนเลย
แน่นอน
คุณยืน ครูยืนเลย
ใช่ค่ะ จี้เลยค่ะ
นะคะ อาแต่ลอกออกมาเสมอกันไม่เสมอกันมั่ง แต่ทรงไม่มีเพี้ยนเพราะมันคือนักเรียน
เพี้ยน ใช่ค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าคุณจะบอกว่าคุณเป็นหุ่นนักเรียนจะสวยเท่ามือครูปาวสักเป็นไปไม่ได้ สวยเท่ามืออาจารย์นกแก้วสักมันก็คือเป็นไปไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่มีพัง เพราะว่าครูยืน
คุมอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
คุม เนี่ยทรงคิ้วอ่ะแม่ขอดูหน่อยลูกหนูเช็ดสิคะลูกเช็ดให้แม่ดูแบบนึงเนี่ยดูสิคะนี่นักเรียนสักนะคะ ยังสวยขนาดนี้อีกเห็นไหมคะ
นักเรียนนะคะ
เพราะฉะนั้นทรงคุณไม่พังแน่ๆ
ใช่
แต่ติดเสมอไม่เสมอ ก็คือมือนักเรียนเราค่อยมาเติม
ใช่ค่ะเติมก็สวย
ใครค่อยมาเติมเติมฟรีไม่คิดตังค์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจเป็นหุ่นนะคะ มีเงินมัดจำแค่ หนึ่งพันบาทก็สวยได้นะคะ
หนึ่งพันบาท ค่ะ
โอเคค่ะ ทักมาที่เบอร์ครูปาว ใครเป็นหุ่นนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หก ห้า สี่ สี่ เก้า นะคะ ที่เบอร์ครูปาวนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าหนูเป็นไงคะเรียนมั่งเป็นไงมั่งลูกทำง่ายไหม
ทำง่ายขึ้นค่ะ
ได้อะไรมั่ง
เพราะว่าได้เทคนิคเยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมครูปาใจดีไหมคะ
ใจดีมาก
อ่า เรียนที่นี่เหมือนบ้านหรือเหมือนอะไรคะลูก
เหมือนบ้านค่ะ
เหมือนบ้านสบายๆเนาะ
ค่ะ
แล้วมีหุ่นด้วยดีใจไหมได้ลงคนจริงด้วยเนาะโอเคค่ะ ถ้าใครอยากเป็นหุ่นนะคะครูปาคุมอย่างนี้ไม่มีพังไม่ต้องกลัวที่นี่เราไม่ให้พังออกจากโรงเรียนเราแน่ๆนะคะสำหรับหุ่นใหม่มัดจำหนึ่งพันบาทโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอีกทีค่ะ